เกินนี้หรอก
คือแล้วได้บาทนี่
ร่มแห้งเรื่องอย่างมันใหม่
ปล่อยโคมครับปล่อยโคม
แสดงว่าไว้โดนแห้งหยอก
<laughs> อยู่ที่ วัดบ้านสองคอนครับผม
ปล่อยปล่อย
ถึงแล้วบ่ลูก
เลย
ถึงแล้วบ่ลูก
มีจังหวะถึงนี่ไหมล่ะเนาะ
โอ้ได้การนะครับ
เอาเดินสองสามไป
โอ้ ขึ้นง่ายๆครับว่าได้ตึงปานใด
เอายังอีกอยู่
นี่ครับผม
ขอที่สองอัน
สองมันขึ้นไป
นั่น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 
ว้าวสวยงามครับ <laughs> เบิ่งในนี่
พยาบาลซื้อกระดาษมาให้
บ่จักแผ่นครับ
100 แผ่น
นี่ครับ100 แผ่นมาทำนะ
อันนี้หาเม็ดกลัว มาก็ไผ่ผู้ผา
บ่เป็นตะขาดเครื่องตัวล่ะคุณพี่
ฮะ
บ่เป็นตะขาดเครื่องตัว
บ่มีของผมนั่น
<laughs>
ปล่อยมาแล้ว ประมาณ5-6 ลูกตัวแยงสิ
โอ้
เป็นดีเป็นตะนาย
นี่ครับเซียนโคมกับเซียนโคมนี่สมัยก่อน
เบาพร้อม
อีกหน่วยครับอีกหน่วย
กระดาษเหลือ
นี่ หน่วยบ่ใหญ่นี่หน่วยบ่ใหญ่
อันนี้ของเหลือกระดาษเหลือนี่
<laughs> กระดาษเรือเป็นอีลุงวะ <laughs> ลุงเจริญการช่างครับเส้นทางไปหนองมะลานี่นะ
ปากขาด
<laughs>
ปาก เอาไว้ยังครับ
อ๋อมันติดจังซี่
ติดยากแต่เรามันก็ได้นะ ติดเลย
แนวมักเล่นครับ
ยกขึ้นน้อยนึง ได้หลายหลายมันจะเบิดก่อนเฮาเด้อ พยาบาลก็มีหลายอยู่
น้ำมันมือดอก
ประเพณีบ้านเฮาครับประเพณี ออกพรรษานะครับประเพณีออกพรรษา แล้วก็ ตักบาตรเทโวนะครับตักบาตรเทโวจักหน่อยก็สิมี การตักบาตรเทโวรอบบริเวณวัดนะครับ ตอนนี้มาฮอดเลยปล่อยโคมก่อนนะครับ
ติดขอบฟ้าด้วยนี่
เกาว่านั่นเลย
มันตึงแน่บ่ล่ะเดี๋ยวนี้ กำลังตึง
เอาแต่เก่า มันแข็งเลย
ถึงบ่ล่ะ
ใหม่ใหม่ใหม่
มันไม่ใส่น่ะ
ไม่เครื่องเดียว
นี่ครับโคมหน่วยบ่ใหญ่ดอกหน่วยนี่
ไม่คือบ่ลูกแห้งโอ้ย
หนักใส่อยู่
ว่ากันบ่ได้ว่าหมายถึงมันถูกข้าวโพด เธอลวดเจ้าใส่หน่อย
เดี๋ยว
ไปได้แล้ว
ไปไปหนาเนี่ยมันเบาไปเลย
อันนี้เคลียร์ใส่บ่พี่นักใส่อยู่บ่
กำลังถึงแล้วไปแล้วหวาน
คือแล้ว
ถึงแล้วบ่ คิดจะมันย่อยออกไป
<laughs> คือแล้วเติมใส่ครับ
เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่ม
เติมได้ครับ
ไปลูกไป
ถึงแล้วครับ ตัวนี้บ่ใหม่ครับตัวนี้บ่ใหม่แน่นอนเลย
เนี่ย ของกับบ่ตีเนาะ
เอาถือล่มครับผม ถือล่มครับถือล่มถือล่ม ไปแล้วครับ นี่คือประเพณีบ้านเฮาครับปล่อยโคมไฟนะครับ วันนี้ผมสนับสนุนโคมลมครับผมกับโคมไฟนะฮะ
คนแรกเลย
ตอนนี้กำลังจุด
คุณเรื่องออกไปเลย
โคมไฟนะครับจักแผ่นครับนี่
ลงใส่ดินบาด
เท่จะด้วย
เอาเสียของต่ำๆ2
ใหญ่ พอออก
บาท
จักแผ่นท่านจักแผ่น
80
80แผ่นนะครับแผ่นนี้
จากขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่เดินทางผ่านมานะครับพี่น้องผู้ใดที่ยังว่างที่จะมีกองฉลากนะครับแล้วคุณหนุนกองฉลากเข้า
ครบเลยนี่ครับ 80แผ่นโคมไฟครับ 80 แผ่นครับ 80 แผ่น เอา
การกุศลนะครับโอ้คุณแม่คุณเอื้อยคุณแม่ไล่เอื้อยไล่มาแล้ว
นี่ครับ โคมไฟ 80 แผ่นครับผม
ยังเพิ่นเป็นอย่างครับ
ไงปานนี่
นะบ่อยากพี่น้องขอบคุณหลาย
บอลลูนครับ
จะไปกินน้ำมันลงเรื่อยๆเลย
บ่เหลือครับแต่ว่าอยากล่มแห้งนะครับอยากล่มแห้งครับอยากล่มแห้ง อยากล่มแห้งขึ้นหน่อยครับ
ผมก็รู้จักเลย
อันโดนเมื่อน่ะจะ ว่าท่านขึ้นบ่
ถ้ามันโดดนะครับขาดคุณโดดแล้วเพิ่นนี่
ครับผมกับ
คือบ่นี่
การตำรวจประชาสัมพันธ์นะครับ
ได้แล้วปล่อยแล้วครับผม 80แผ่นครับ
จะเป็นชุมชนนะครับ
ระวังระวังระวัง
มืดมืดแน่นรถ
เข้า ไปร่วมกิจกรรมที่
ไป ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม80แผ่นกำลังขึ้นท้องฟ้าครับโคมไฟนะครับผมเออถีบล้มครับ
เทศบาล ชุมชนนะครับ โดยเฉพาะ
ไปได้ตีกองตีกองตีกอง
ผู้ใหญ่บ้าน ผมจะเริ่มแจ้งจะร่วมด้วยพี่น้องกันหลายครับ
ตีกองตีกอง ไปแล้วครับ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 ซูมพี่น้องเมืองครับ โอ้ถึงแล้วครับผม นะครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้อง
นะครับ
เอ็นเอียงไปน้ำร่มนะครับ
ลอยก็ฝน
เออ บ่ใหม่นะครับบ่ใหม่นั่นเนี่ยบ่ใหม่บ่ใหม่บ่ใหม่
บ้านเด้อ
ไปได้ครับไปได้ไปได้สวยไปได้สวย <laughs> ไปน้ำร่มครับไปน้ำร่มครับ
เอาใจซอย เอาใจซอยพ่อ
นี่คือบรรยากาศทั่วไปครับ
อย่าย่อยใส่ปากเจ้าของเด้อ
ต่างคนต่างเชียร์ครับ ต่างเชียร์สวัสดีครับแม่ครับ ต่างเชียร์ครับพี่น้องมาเบิ่งโคมนะครับ
ครับก็ถือว่าญาติโยมร่วมมือนะครับจากทางพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง ก็จะเป็นบ้านหนองมาล่า
อ๋อ
บ้านเรา
คนครับพี่น้องครับ
บ้านห้วยเบาแดงนะครับ
นางเอ็นซ้ายเอ็นขวาเยอะเอ้านะครับลุ้นน้ำกันครับความสิใหม่บ่ใหม่แต่ว่าไฟดีครับผมไฟดีครับ
ไม่นะครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่
ไปเด็ดสวยครับ
ดีกิจกรรมหนึ่งที่ทางชุมชน
ลุ้นโคมไฟนะครับมาลุ้นน้ำกัน
ของการ ถ้ำนะครับประจำปี 2567
บริเวณวัดบ้านสองครนะครับ ลานวัฒนธรรมบ้านสองครนะฮะวันนี้เป็นประเพณีออกพรรษา
คือกันทุกปีนะครับร่วมมือร่วมแรงกันพี่น้อง พื้นที่หมดในชุมชน
ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
มาร่วมกันร่วมงานนะครับ
วัดบ้านสองครหมู่
ผลัดเปลี่ยนกันมานะครับ
5 ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ
ทาง ในเขตเทศบาลก็จะเป็นชุมชนหมู่
นะครับผม
8หมู่ 17
เป็นการปล่อยโคมไฟนะครับ 80 แผ่นนะครับขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
พี่น้องในพื้นที่นะครับกิจกรรมทางสครกับร่วมกิจกรรมน้ำกันบ่ได้ขาดนะครับ
กำลังดันกำลังดันกำลังดันครับผม
ทาง ประธานชุมชนและผู้นำชุมชนนะครับได้ร่วมแล้วก็พี่น้อง
กำลังเอ็นเอียงไปตามสายลมนะครับ
บ้านสองคอนเฮานะครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่ติดตามรับชมครับ
พี่น้องก็ได้มา มากมายหลายตาหลายตานะครับ ดีและเกียรติ